สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงตื่นมารวยนะคะ วันนี้เราจะมารวยพร้อมๆกันนะคะ ด้วยวิธีการวางแผนทางการเงินนะคะ รวมไปถึงการติดตามกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทยค่ะ แต่ว่าในช่วงแรกนะคะ จะพาไปดูวิธีการที่จะเป็นนักลงทุนที่ดีได้ จะต้องมีการเตรียมตัวก่อนนะคะ โดยเฉพาะสิ่งสำคัญที่สุด นั่นก็คือเรื่องของการบริหารความเสี่ยงจะบริหารยังไงดีให้เป็นสิ่งที่เอื้อต่อการลงทุนได้ดีที่สุดนะคะ จะไปพูดคุยกันในช่วงรวยลงทุนค่ะ อยู่กับเราตอนนี้นะคะ CEO จาก Wealth Magic นะคะ คุณสมเกียรติชินธรรมมิตรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้านะคะ คุณสมเกียรติคะ
สวัสดีครับ <laughs>
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเป็นนักลงทุนที่ดีเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะคุณสมเกียรติคะ
ใช่ครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ
เราจะต้องเตรียมตัวให้ดีก่อนนะฮะถึงจะเป็นนักลงทุนที่ดีใช่ไหมครับ คราวที่แล้วเราคุยถึงเป้าหมายการลงทุน ก่อนหน้านั้นเราพูดถึงความเชื่อ
ค่ะ
ความเชื่อที่ถูกต้อง 5 ประการนะครับ เป้าหมายการลงทุนที่เหมาะสม มันมีปัจจัยอยู่ 6 ปัจจัยนะครับ เหตุที่เราต้องให้ความใส่ใจเรื่องเป้าหมายการลงทุน ก็เพราะว่าถ้าโจทย์มันผิด คำตอบก็จะผิด เพราะฉะนั้นโจทย์มันต้องชัด เป้าหมายต้องชัดตั้งแต่ต้น เราคราวที่แล้วเราเปรียบเปยว่า <coughs> จากนี้ไปเราจะไม่ไปถามเพื่อนเราแล้วใช่ไหมว่าซื้อกองทุนอะไรซื้อหุ้นอะไร
ค่ะ เราต้องตัดสินใจเองนะคะ เราจะไม่ไปถามคนอื่นแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะสิ่งที่เหมาะกับเขาอาจจะไม่เหมาะกับเรา เป้าหมายที่เหมาะสมมีปัจจัยอยู่ 6 ปัจจัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวที่แล้วเราพูดถึงปัจจัยในอดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคต อดีตเนี่ยเราพูดถึงว่าเขามีความรู้หรือประสบการณ์การลงทุนในตลาดหุ้นมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ปัจจุบันก็คือว่าเขามีทุนหรือว่าสายป่านเขายาวแค่ไหนเขามีแหล่งรายได้ มีสภาพคล่องเป็นยังไง รายได้เขาสม่ำเสมอหรือเปล่า อนาคตก็มีอีก 3 ปัจจัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ระยะเวลาการลงทุนที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ ผลตอบแทนที่เขาคาดหวัง แล้วก็ความเสี่ยงที่เขารับได้
ค่ะ
เราคราวที่แล้วเราพูดถึงว่าผลตอบแทนคาดหวังเนี่ยเป็นตัวอันตรายตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราคาดหวังผลตอบแทนเยอะมากเสียจนมันเกินความเป็นจริง พอมันเกินความเป็นจริงปุ๊บเราก็จะเริ่ม ทำอะไรเสี่ยงๆเยอะใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงบริหารความเสี่ยง ซึ่งเป็นปัจจัยตัวสุดท้ายของการตั้งเป้าหมายที่ดีนะครับ
ค่ะนั่นก็คือความเสี่ยงคือเรื่องที่ต้องใส่ใจนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถบริหารจัดการตัวเองได้ในการลงทุน
ใช่ครับ ความเสี่ยงนี่มันเกิดขึ้นเสมอนะครับความเป็นความมนุษย์เรามีความโลภ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามเข้าไปในตลาดแล้วมันมีจิตวิทยามวลชนทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง
อืม
ก่อนเข้าไปเราถึงต้องตั้งสติก่อนเข้าไปให้ดีนะครับ
ค่ะ
เราต้องรู้ว่า ความเสี่ยงสูงสุดขาดทุนสูงสุดที่เรารับได้คือเท่าไหร่นะครับ สมัยก่อนเนี่ยตอนที่เรา train fund manager เนี่ยอันนี้เป็นอันที่ยากที่สุดอันหนึ่ง
อืม
นะครับ จนมีทฤษฎีในตลาดหุ้นว่ามันมีทฤษฎี 10 10 10 คุณหมวยอยากรู้ไหมมันคืออะไร
ค่ะ มันคืออะไรคะ10 10 10ที่ว่า
10 ปีแรกก็คือการเรียนรู้จากตลาดหุ้น
โอ้โห10ปีแรกนะคะนี่คือแค่
นะครับ ครับ
part แรกก็10ปีแล้วนะคะ
ก็ค่าวิชาแหละครับ 10ปีแรก
ค่ะค่าวิชา10 ปีเลยนะคะ
10 ปีที่ 2 จะเริ่ม make money ได้ทำเงินได้ใน 10 ปีที่
ค่ะ
2 นะครับ 10 ปีสุดท้ายเนี่ยก็จะรู้วิธีรักษาเงินที่หาได้เมื่อ 10 ปีที่ 2 ใช้เวลาทั้งหมด
ค่ะ
30 ปีนะ10 ปีแรก 10 ปีที่ 2 10 ปีที่ 3 นั่นคือเหตุผลที่ในอดีตเนี่ยเราจะมีคนที่เราถือว่าเก่งสุดแล้วในการที่ดูราคาแล้วก็เก่งสุดที่ว่าเจสซีริเวอร์มอร์
อ๋อ ค่ะ
เก่งมากเลย เก่งถ้าจนเขาไปเทรดที่ไหนคนไม่กล้าให้เขาเทรดด้วยนะครับเพราะเก่งมาก
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จบชีวิตในการที่เขาพลาดตรงเรื่องบริหารความเสี่ยง
ค่ะ
เขาก็เลยมีคนก็เลยยกย่องบางคนที่เก่งกว่าอย่างเบอร์นาร์ดบารุตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ แสดงว่าเรื่องความเสี่ยงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคนที่มีฝีมืออาจจะล้มเหลวได้ถ้าเกิดไม่รู้จักบริหาร
ใช่ครับ fund manager ที่จะเก่งมาก ๆ เลยสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะ ต้องเก่งเรื่องการบริหารความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าพอเข้าไปในตลาดหุ้นแล้วเนี่ยมันมีจิตวิทยามวลชน มันมีความโลภ อย่างเคส อย่างเคยได้ยินดอกทิวลิปใช่ไหม
ค่ะ
tulip mania เมื่อประมาณ 400 ปีก่อน แล้วก็เคส South Sea Bubble South Sea ที่อังกฤษนะฮะ มันเป็นบริษัทซึ่ง <laughs> ทำอะไรรู้ไหมให้ทาย
ทำอะไรคะ
บริษัทนี้เนี่ยรับจ้างขนทาสนะ
อืม
ไปล่าทาสแล้วก็ขนใส่ คนดำทั้งหลายไปเป็นทาสนะฮะบริษัทนี้จดทะเบียนในตลาดหุ้นที่อังกฤษ
ค่ะ
ปี 1720 แล้วก็ทำให้คนขาดทุนเยอะมากในประวัติศาสตร์ก็มีเนี่ยดอกทิวลิป แล้วก็เซาซีเนี่ยฮะ ตอนที่ขาดทุนมากๆเนี่ยทำให้ตลาดหุ้นอังกฤษเนี่ยซบไปกี่ปีให้ทาย
โอ้ต้องยาวนานมากๆแน่เลย
ซบไป 80 ปีเกือบ100 ปี
80ปีเลยเหรอคะโอ้โฮ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้าไปในตลาดแล้วเนี่ย ความโลภของมนุษย์เนี่ย หลายปีก่อนเราก็มี .com นะครับ แล้วก็ อนาคตใครจะไปรู้อาจจะมีอีกนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไปดูไซเคิลของธุรกิจเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ช็อกแรงๆเนี่ยทุก 10ถึง12 ปี
ค่ะ
ครั้งแรกปี
ค่ะ
97 ครั้งที่ 2 ปี 2008 Hamburger Crisis ครั้งแรกนี้รู้สึกอยู่แถวๆนี้แหละ เกิดจากกรุงเทพแล้วเนี่ยต้มยำกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ Hamburger Crisis ปี
ค่ะ
08 ถ้าบวกไปอีก 10 ปี
ก็อีกไม่ไกลแล้วนะคะ
ครับมันก็จะล้อกับ investment clock ที่เราเล่าให้ฟังเมื่อคราวที่แล้วด้วยนะครับ
ค่ะเราไปดูกันค่ะ
แต่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะทุกครั้งที่หุ้นลงแรงหรือตลาดผันผวนเราเคยเล่าให้ฟังแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดเรามีระยะเวลาลงทุนที่ยาวพอมันมีเพชรเม็ดงามมีหุ้นดีๆเสมออยู่ในตลาดให้เราเลือกนะครับจังหวะที่คนกำลังแพนิคเราอาจจะเป็นจังหวะที่เราได้ของดีนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อกี้เราเล่าถึง 10 10 10 เราเล่าถึงว่า risk management มันสำคัญนะครับ
ค่ะ ก็สำหรับตัว risk management เนี่ยก็สามารถที่จะอาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงกราฟตัวหนึ่งที่มันเป็นการสะท้อนนะคะ
ใช่ครับ หลังจากที่ 10 10 10 เนี่ยมันใช้มาพักหนึ่งคนก็เริ่มรู้แล้วว่าการเป็น Fund Manager ที่ดีเนี่ยต้องเริ่มรู้ Risk Management แต่เนิ่นๆ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปรู้ตอนท้ายๆนะครับ แล้วก็วิธีการกำหนดการบริหารความเสี่ยงก็เปลี่ยนใหม่หลายอย่าง
ค่ะ
มีทฤษฎีที่เราเรียกว่า value at risk สมัยก่อนตอนที่แบงก์เก่าก่อนที่จะเป็น value at risk มันชื่อว่า potential loss amount
ค่ะ
แล้วมันก็กลายเป็นชื่อใหม่นะครับ มีการกำหนดว่าก่อนอื่นเนี่ยจะต้องกำหนดขาดทุนสูงสุดก่อน ว่าปีหนึ่งเราขาดทุนสูงสุดได้เท่าไหร่
สูงสุดได้เท่าไหร่สมมติว่าเรามีเงินต้นเท่านี้
ครับ
แล้วเรารับขาดทุนสูงสุดได้เท่าไหร่
ครับ
พอเรากำหนดแล้วปุ๊บหลังจากนั้นยังไงต่อคะ
เราก็มาดูว่าตราสารแต่ละอย่างที่เราจะลงทุนมีความผันผวนมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
แล้วก็หาย้อนกลับ ว่าขนาดการลงทุนสูงสุดที่เราลงทุนได้มันคือเท่าไหร่
อืม
ทฤษฎีทางการเงินเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับหลายปีมานี้นะครับ ก็จะกลายเป็นเรื่องการผ่านความเสี่ยงการผ่านความเสี่ยงที่ดีเนี่ยยังพูดไปถึงพวก asset allocation ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวที่แล้วเราพูดถึง investment clock เป็นรูปนาฬิกาอันหนึ่งนะครับ
เป็นรูปนาฬิกาอันนี้มันจะไปช่วยในการบริหารความเสี่ยงได้ยังไงคะ
ใช่ครับเป็นการให้เห็นว่าที่จริงแล้วเนี่ย asset class ต่างๆเนี่ยมัน มีเวลาของมันที่มันเป็นพระเอกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันจะดีกว่าถ้าเกิดเรากระจายการลงทุนในหลายๆอย่างนะครับเพราะว่า ไม่จำเป็นว่าต้องกำไรจากตลาดหุ้นอย่างเดียว
อืม
นะครับ commodity ก็ได้ที่ดินก็ได้แต่เดี๋ยวนี้นี่ก็อาจจะง่ายขึ้นในการที่มี property funds
ค่ะ
คราวที่แล้วได้ยินว่ามีไปสัมภาษณ์ศิลปะวัตถุใช่ไหมครับ
ค่ะ
พวกนั้นล้วนแต่เป็น investment ทั้งนั้นนะครับ
อืม
ก็ถ้าเรากระจายความเสี่ยงได้ดีเนี่ย มันก็จะลดความเสี่ยงได้มากนะครับ
ค่ะ แต่
นั่นก็คือการแผนความเสี่ยงที่ดีกว่านะครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติหลายคนบอกว่าไม่มีเวลาในการบริหารหรือว่าไม่มีความชำนาญในการบริหารเราจะหาตัวช่วยได้ไหมคะ
ครับก็จะมี น่าจะลงทุนในกองทุนรวมนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึง10ปีแรกเนี่ยเรียนรู้แล้วก็จ่ายค่าวิชาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเงินก้อนหนึ่งอาจจะเป็นน้อยๆ จะต้องเรียนรู้จากตลาดหุ้น
10 ปีแรกอาจจะใช้เงินจำนวนน้อยๆก่อนเพราะว่ายังไงเราต้องเสียค่าครูอยู่แล้วนะคะไม่มีใครที่เข้ามาไม่เสียค่าครูนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เงินอีกก้อนหนึ่งอาจจะไปซื้อกองทุนรวมหุ้น
ค่ะ อ่า
แล้วก็เรียนรู้ขนานกันไปก็จะช่วยได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ การตั้งเป้าหมาย เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังว่า mindset ความเชื่อต้องถูกต้อง
ค่ะ
เป้าหมายต้องชัดเจนนะครับ แล้วก็คำนึงถึงปัจจัย 6 ปัจจัย การผ่านความเสี่ยง แล้วก็ เลือกที่จะซื้อกองทุนรวมไปก่อนก็ได้ แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยได้นะครับ ตัวช่วยก็อาจจะมีอย่างเช่นเจ้า Wealth Magic ที่เราทำขึ้นมาเพื่อการนี้เลยฮะเพราะเรารู้
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการซื้อกองทุนนะคะ
ครับ
สำหรับหน้าตาของเจ้าตัว Wealth Magic ที่ว่านี้จะช่วยให้เราตัดสินใจเลือกกองทุนได้ยังไงคะ
ก็เขาจะมีนะครับเขาก็จะมี Wealth Magic Ranking นะครับ
ค่ะ
เจ้า Wealth Magic Ranking เขาจะมี Top Return พวกกองทุนที่มีผลตอบแทนสูง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มี Top Chart
ค่ะ
Top Chart นี่ก็คือพวกที่ ติด Top 10 อยู่สม่ำเสมอเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็จะเหมาะกับคนที่ ถ้าไม่มีเวลาใช่ไหมครับ ก็ดูเรื่อง Top Chart ผลตอบแทนกองทุนเพราะนั้นมันสม่ำเสมอกว่า เพราะ Top Return เนี่ยเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงฮะเดี๋ยวบางคนก็เป็นแชมป์เดี๋ยวบางคนก็
อืม
ลงนะครับ ก็ไม่ได้เน้นเรื่องความสม่ำเสมอเท่า Top Chart นะครับ
อันนี้ก็คือเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ Wealth Magic
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องไปเลือกตัวที่Top Performance ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็จะมีถ้าแนะนำก็คือแนะนำ
ค่ะ
Top Chart
ค่ะ Top Chart
Top Chart นี่ก็จะวัดว่าเขาติดที่ 1 2 3 สม่ำเสมอแค่ไหนยังไง
ค่ะ
ก็เหมือนกับที่เราเลือกนักกีฬาไปแข่งใช่ไหมครับ ถ้านักกีฬาบางคนเนี่ย performance เขาหวือหวามากเลย เพราะ Top Return เนี่ยจะค่อนข้างหวือหวา Top Chart นี่เขาจะสม่ำเสมอกว่า
อืม ค่ะ
Wealth Magic Ranking ตรง Top Chart ก็จะทำให้เลือกกองทุนได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะลดความเสี่ยงได้มากเหมือนกันนะครับ สุดท้ายแล้วผมเข้าใจว่า ถ้าเราไม่เก่งเรื่องความเสี่ยงเนี่ย มันจะทำให้เรา อยู่ ยากเหมือนกันนะครับ
นั่นน่ะสิคะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะมีพวก trading system ใหม่ๆ เข้ามา ซึ่งมันเป็นเรื่องดี
มีทั้ง robot นะคะมีทั้งtrading system ที่คิดโดยคนเยอะแยะไปหมดเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ดูรูปหนึ่งนะครับ
ค่ะ
รูป trading system ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วก็ง่ายๆนะครับ
เป็นยังไงคะรูปที่ว่านี้สะท้อนให้เห็นถึงอะไรคะ
ดูเหมือนเป็นการรูปแฟชั่นนะครับ
ค่ะ
สะท้อนให้เห็นว่าทุกครั้งที่เรา สมัยโบราณเนี่ยมีคนพอดกราฟรูปหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นเลยว่าที่จริงแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี trading system ที่ซับซ้อนก็ได้ ดูแฟชั่นฮะต้องดูคุณหมวยวันนี้ <laughs>
อืม ดู วันนี้เป็นกระโปรงยาวนะคะ5 ส่วนแต่ว่าในภาพชาร์ตเนี่ยเป็นยังไงคะทำไมถึงมีรูปคนใส่กระโปรงแฟชั่นการแต่งกายมาลิงก์กับตลาดภาวะตลาดการขึ้นของตลาดนะคะ
แสดงว่า โอ้แล้วมันก็แม่นมากด้วยนะครับ ดูจากกราฟนะครับ
ค่ะ
รูปนี้ผมอธิบายอย่างนี้ครับ ทุกครั้งที่เราดูกับกระโปรงของผู้หญิงนะครับ ถ้าแฟชั่นเนี่ย ถ้ากระโปรงยาวเนี่ย ก็ช่วงนั้นหุ้นก็ตก
จริงเหรอคะ
พอกระโปรงสั้นขึ้นมานะครับหุ้นก็ขึ้น
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาวัดระยะจากพื้นถึงชายกระโปรง
ค่ะ
ถ้าระยะจากพื้นถึงชายกระโปรงยิ่งสูง นั่นหมายถึงกระโปรงยิ่งสั้นเนี่ย
หุ้นก็จะยิ่งขึ้นอืม
หุ้นก็จะยิ่งขึ้นนะครับ แล้วมันก็แม่นมากอธิบายยากมากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย Robot Advisor ก็คือการเอาตัวแปรต่างๆ มาเข้าสมการ ที่บริษัทผมเนี่ยทำที่ปรึกษาอย่างเช่น ช่วยวาง asset allocation ให้กับบางบลจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สร้าง credit scoring model ให้กับหลาย ๆ แบงก์
ค่ะ
credit scoring ก็คือว่า เวลาคนจะมากู้เอาเข้าโมเดล มันจะบอกออกมาเป็นคะแนน แล้วบอกว่าปล่อยกู้หรือไม่ปล่อยกู้
อืม
ผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่า credit scoring model ที่เราสร้าง หลาย ๆ เดือนหลาย ๆ ล้านนั่นฮะแล้วส่งให้หนึ่งสมการนั่นน่ะ ในสมการนั้นถ้าแม่น 70%นี่เราถือว่าดีเยี่ยมแล้ว
ค่ะ
ถ้าแม่นมากกว่านั้นมันจะไม่ดี มันจะเรียกว่า
ค่ะ
overfit
โอ้
เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าขนาดโมเดลที่ถือว่าดีเยี่ยมแล้วเนี่ยมันจะแม่นแค่ 70%
ค่ะ
มันจะพลาด 30 เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่พลาดแล้วเราไปเชื่อโมเดลมาก
อืม
ๆ หรือเชื่อทฤษฎีแฟชั่นนี้มาก ๆ เนี่ยเราใส่เงินเข้าไปเต็มที่เลย โดยที่ไม่ดูว่าขนาดการลงทุนหรือว่าความเสี่ยงที่สูงสุดที่เรารับได้คือเท่าไหร่
ค่ะ
มันก็จะเป็นหายนะตามมา
มันก็จะเป็นความเสี่ยงด้วย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย10
นะคะ
ปีสุดท้ายของ Fund Manager ในอดีต มันก็คือเรื่องการบริหารความเสี่ยง เพราะฉะนั้นแล้วเราเรียนรู้แล้วว่าการบริหารความเสี่ยงไม่ควรจะอยู่ช่วง 10 ปีสุดท้าย ควรจะเรียนรู้แต่เนิ่นๆนะครับ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็น สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในตลาด การลงทุนทั้งหมดเนี่ยครับ
ค่ะนี่ค่ะเป็นเคล็ดลับเลยนะคะเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะคะที่สำคัญมากๆในการลงทุนทุก
ครับ
asset เลยนะคะเพราะว่าจะเป็นอีกหนึ่ง keyword สำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณสมเกียรติจาก Wealth Magic มากๆเลยนะคะ
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามภาวะตลาดหุ้นในช่วงรวยกับหุ้นค่ะ